โหยหาความรักความเมตตา
ตั้งอย่างนี้นะ
ไม่ได้
เน่เน่ยังไม่ไปอีก จะไปไม่ไปฮะ ถ้าไม่ไปโดนเลยนะไป
มันเหมือนเพิ่งเล่นฟิตเนสเสร็จแล้วแขนมันจะต้องค้างอยู่เนี่ย
ไอ้โฆษณาพญานาคเนาะพญานาค
นะมันแป๊บเดียวมัน
ตัวง่ายๆ
ได้ ฮิรากานะง่ายสุด
ช่วยอะไร ให้ไปตลาด โอ้ยกิโล
ห้าเหลี่ยมพร้อม action
3,000 3,000 3,000
มีแต่พลัง
คืออะไรวะ
โคตรฝืน อันนี้ตังไทยอะ60ไป
อยู่ไหน
แล้วนี่พรุ่งนี้จะมีเงินซื้อของไหมเนี่ย
ฉันพอมีบ้าง เธอ เสร็จแล้ว